สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแนวโปโอนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอาหารครับแบบสูตรเร่งรัดนะครับผมสำหรับพ่อครัวแม่ครัวที่ทำอาหาร ส่งแอป Delivery นะครับแล้วมันช้าเราไปดูความสูตรเร่งรัดครับวันนี้จะพาทำแกงส้มครับผม วันนี้เราได้ เมนูแกงส้มสูตรเร่งรัดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตั้งไฟนะครับ ตั้งหม้อนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ แน่นอนครับ แกงส้มต้องมีผักครับ ใส่ผักลงไปเลยนะครับ นี่ ใส่ผักครับ ทิ้งไป แล้วครับที่ขาดไม่ได้ครับ แกงส้มมันก็ต้องมีส้มนะครับ ใส่ลงไปครับ มีส้มผมแถมให้นะครับ เอามะกรูดไปด้วย นี่ ใส่ลงไป แล้วพอน้ำเดือดก็เราต้องรีบใส่เครื่องปรุงเลยครับ ครับเครื่องปรุงครับ ใส่ลงไปครับ ครับ ปิดฝาครับคราวนี้ ก็รอสุกไม่กี่นาทีครับพี่น้องครับ แหมขายดีแน่ครับ เตรียมตัวออเดอร์ปังๆครับงานนี้ครับโอ้โห